กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาไม่สาวน้ำมนต์ไม่คนขายไข่ทุกคนนะครับ วันนี้พวกผมตั้มวันนี้นะฮะไม่ได้จะมาขายกล้วยทอดนะจ๊ะ ก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Tab A 10.1 2016 นะครับ with S Pen โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหนนะ เป็นแท็บเล็ตตัวใหม่ของทาง Samsung เขานะครับ ฟังก์ชันแล้วก็ Spec เนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มใน rate ราคา 12,900 เนี่ย หาตัวตีเขายากมากนะครับ Spec เนี่ย หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD เป็น Panel PLS CPU เนี่ยเป็น Exynos 7870 นะครับ Octa-core แล้วก็ GPU เป็น Mali-T830 MP2 ROM 16 เหลือใช้งานจริง 10 GB แล้วก็เพิ่ม SD card ได้นะครับ RAM 3 GB Android 6.0 Marshmallow กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 2 ล้านนะครับ 1 SIM รองรับ 4G ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ WiFi Direct Dual Band ครบเลยนะฮะ แบตเตอรี่ให้มา 7,300 มิลลิแอมใช้งานวันหนึ่งเหลือๆนะฮะลำโพงคู่กระหึ่มยิ่งกว่า AJ DVD ซะอีกนะจ๊ะ แล้วก็รองรับ S Pen อ่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลย มาดูในฝั่งของพวกฟีเจอร์กันบ้างนะครับ ฟีเจอร์เนี่ยอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณจะดูการแจ้งเตือนเนี่ย อย่างนี้มันคือลากปกติใช่ป่ะ แต่ด้วยหน้าจอที่มันใหญ่นะครับเขาเลยเขียน ROM ให้แบบว่าคุณจะลากตรงไหนของหน้าจอก็ได้อะอย่างผมลากริมซ้ายปึ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้เห็นปะผมจะลากริมขวาปึ๊บ ผมลากตรงกลางปึ๊บ มันจะอ้างอิงจากนิ้วที่เราลากอะ คือบางทีอาจจะถนัดข้างนี้ก็ได้อะผมก็เลื่อนข้างนี้เอา บางคนเนี่ยถนัดขวาก็เลื่อนข้างนี้เอา ซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ROM มันทำมาดีอะชอบตรงนี้ แล้วก็มีโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ชอบมากก็คือพวกใช้งานส่วนตัว มันจะล็อกพวกแกลเลอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราให้เพื่อนยืมไปหรือว่าเราเปลี่ยนผู้ใช้นะครับ บางทีเนี่ยอยากจะใช้2คนสมมุติอยู่บ้านเนี่ยผมให้น้องเล่น แต่พอไปมหาลัยหรือว่าไปทำงานเนี่ยผมจำเป็นต้องใช้ ซึ่งบางทีเนี่ยการตั้งค่า wallpaper อะไรต่างๆเนี่ยบางทีน้องอาจจะชอบ wallpaper การ์ตูนน้องอาจจะโหลดเกมมาเยอะแต่ผมเนี่ยทำงานผมไม่เล่นเกม wallpaper ผมชอบอันนี้ ผมก็กลับไปเป็นโหมดของผมหรือว่าเป็นโหมดของน้องระยะเวลาในการเปลี่ยนโหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวไม่ได้ช้าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็โหมดเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าจะเป็นโหมด Touch with หรือว่าเป็นโหมดของเด็กนะครับ ก็คือโหมด Kids ซึ่งไอโหมด Kids เนี่ยเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะ เพราะมันมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มีลูกมีหลานนะจ๊ะ นี่คือเปลี่ยนกลับมาในโหมดเป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานนะฮะจะให้ลูกเล่นเนี่ยบางทีเรามีความลับอย่างรูปกิ๊กอย่างอะไรต่างๆนานาแล้วเราไม่อยากให้ใครรู้นะครับเขาแค่ยืมของเราไปเนี่ยเราก็เปิดโหมดพวกนี้ให้เขา แล้วก็ไอโปรไฟล์เนี่ยสามารถที่จะกดเพิ่มได้บางทีเราอาจจะมีน้องมีลูกเนี่ยประมาณ 4-5 คนเราก็กดเพิ่มไปนะครับให้มันเป็นโปรไฟล์ของคนนั้นคนนั้นคนนั้นนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับมาในส่วนของฝั่ง multi window กันบ้างนะครับ multi window เนี่ยกดปุ่ม recent ค้างไว้นะครับปุ๊บมันก็จะเข้าหน้า multi window ให้มีอยู่แอปหนึ่งนะครับที่มีปัญหาอันนี้เปิด IG มาก่อนแล้วก็เปิด Facebook ปึ๊บ จะเห็นว่า Facebook เนี่ยมันจะโดนไอ้พวกมันจะโดนปิดอยู่นะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยไม่เห็นเนื้อหาของฟีดข่าวเป็นแค่แอป Facebook เฟซเดียวตอนนี้เท่าที่เจอนะครับเท่าที่เจอแล้วก็มีบางแอปที่ไม่รองรับ Multi Window ด้วยซึ่งเราก็ต้องลองเล่นกันดูแต่ส่วนใหญ่รองรับหมดนะพวกแอปโซเชียลพวกFacebook พวก Line อะไรเงี้ยหลักๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะรองรับ Multi Window หมดแล้ว เนี่ยสามารถใช้งาน2ฝั่งไปพร้อมกันได้นะ เห็นปะ แต่ว่าทำอะไรเป็นอย่างๆไปดีกว่าการใช้งาน Multi Window เนี่ยลื่นไหมลื่นครับเดี๋ยวผมจะเปิดโอเคเปิด YouTube อันหนึ่งอันนี้เป็น YouTube สอน Integrate อีกหน้าต่างหนึ่งเนี่ยผมเปิดเขียน PDF นี่ ดึง S Pen ออกมาจ้ะ เห็นปะก็คือเราดูวิดีโอไปแล้วก็เรานี่ของพี่เสือแคลแคลนะครับ นี่เราดูหน้านี้ไปหน้านี้เราก็เขียนตามเลยY Y อะไรของพี่ก็คือมันใช้งานได้จริงอ่ะคือมันไม่ได้ให้มาแบบให้มาประดับเครื่องมันให้มาเพื่อที่จะได้ใช้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ในการเรียนอ่ะใช้ในการเรียนมันเหมาะถึงเหมาะมากถึงมากถึงมาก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 เลยนะครับคุณดูคลิปไปคุณเรียนไปจดไปหรือบางคนเรียนภาษาคุณก็ เปิดสอนภาษาไปแท็บอีกแท็บหนึ่งนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเลื่อนได้บางทีคุณอาจจะใช้พื้นที่จดเยอะอาจจะคลิปอันเล็กๆคุณก็จดมีพื้นที่ในการให้คุณเนี่ยจดเยอะนะฮะหรือว่าถ้าเกิดไม่เป็นมีไฟล์ PDF นะครับไม่มีไฟล์ PDF ใช้งาน สร้างบันทึก กด Recent แล้วก็เปิด YouTube ปุ๊บ อย่างนี้
Y dash dash
Y dash dash
คือ s เนี่ยจะลดลงทีละหนึ่งเนี่ย x กำลังสาม x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มี s
เนี่ยมันได้นะฮะแล้วแร
แรกเนี่ย
มมันเยอะด้วยความที่แรมมันเยอะดังนั้นเนี่ยการที่คุณเปิด multi window อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาเลยเลือกปรับให้มันบางทีอาจจะจดนิดนึงจดนิดนึงบางทีอาจจะจดศัพท์อย่างเดียวไงใช่ป่ะบางทีพวกเรียนภาษาเงี้ยจดศัพท์อย่างนึงแล้วก็ เรียนไปเลย ซื้อไปให้ลูกเถอะครับเชื่อผมถ้าเกิดลูกวัยกำลังเรียนเนี่ยคุณซื้อไปให้ลูกเถอะคุณจะได้ลูกคุณจะได้แบบเรียนได้อย่างมีความสุขอ่ะโอ้โหไม่มันมาเกิด ในช่วงยุคที่ผมโตแล้ววะเสียดายมากถ้าเกิดเกิดในยุคที่แบบเรากำลังเป็นเด็กๆนะผมว่าเราอาจจะสร้างยานอวกาศไปดาวอังคารกันได้แล้วเพราะว่าเรามีแท็บตัวนี้ <laughs> แต่คือมันใช้งานใช้การได้จริงซึ่งผมชอบมากมันตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นนักศึกษาหรือว่าคนที่ต้องการเอาไปเนี่ยเอาไปใช้ในการจดอะไรสักอย่างที่มันจริงจังอ่ะอย่างวาดรูปเงี้ยอย่างวาดรูปในโน้ตก็จะมีแอปสำหรับวาดรูปอยู่นะครับหรือว่าคนที่จะเข้าประชุมแล้วจดมันก็มีแอปสำหรับการจดบันทึกอยู่ครอบคลุมทั้งคนที่ต้องการใช้งานนอกสถานที่สมมุติคุณจะไปทำงานที่ร้านกาแฟเงี้ยคุณก็ใส่ซิม นะครับเปิด 4G ให้มันหรือว่าลูกค้าจะโทรมาคุณก็รับสายได้จากในแท็บเลยนะครับเสียบหูฟังหรือว่าใส่หูฟังบลูทูธเนี่ยได้นะครับตัวนี้มีบลูทูธ 4.2 มาให้ด้วยซึ่งมันตอบโจทย์อ่ะมัน around the world มากคุณจะเป็นอะไรก็ได้คุณจะใช้ทำอะไรก็ได้อะมาดูในฝั่งของการเล่นเกมกันบ้างอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นว่า CPU เนี่ยเป็นตัว CPU ที่เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานดังนั้นเนี่ยไอ้พวกเน้นประหยัดพลังงานอย่าง Snap 410 Snap 615 616 อะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันจะเล่นเกมไม่ค่อยลื่นและตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดคุณเอามาเล่นเกมหนักๆเนี่ยผมไม่แนะนำคือแบกันเลยแบกันตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดจะเอามาเล่นเกมเนี่ยแท็บราคา 12,900 เนี่ยเยอะมากที่เล่นเกมได้ลื่นอย่างของหัวเว่ยเนี่ยไปจัดเลยครับโอ้แรงโคตรเป็นน่าจะคิรินตัวรองท็อปนะครับของหัวเว่ยที่เปิดมาราคาเท่าๆกันแต่ว่าฟังก์ชันบางอย่างเนี่ยอย่าง S Pen เนี่ยหัวเว่ยก็ไม่มีนะอย่าง 4G เนี่ยมีแต่ว่าโทรเข้าโทรออกไม่ได้ มีกั๊กนิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะก็นั่นแหละครับถ้าเกิดจะซื้อมาที่จะเล่นเกมหนักๆแรงๆเนี่ยอย่างพวกมิวพวก เกมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเล่นได้ครับเล่นได้พวก Line Brawl Farm เนี่ยสบายๆถ้าเกิดเป็นเกมใหญ่ๆ Nova FIFA แล้วก็Hungry Shark patch ใหม่เนี่ยเล่นไม่ได้ ดูเลย <laughs> อ่ะ อารมณ์ประมาณเราเล่นใน615 616เลยนะ ประมาณนั้นเลย โอ้โหกระตุกกระตักกระเจียวกระเจ้ากันเลยทีเดียว ไหนวะเนี่ยมันคือมันเล่นได้ครับมันเล่นได้อย่างที่เห็นแต่ว่ามันไม่มีความสุขในการเล่นแล้วคุณจะเล่นไปทำไมนะอ่ะอย่างฟีฟ่าบ้างครับ เกมฟีฟ่าเนี่ยถ้าเกิดว่ากากๆเนี่ยนอกจากมันจะไม่ลื่นแล้วนะบางทีการแท็กบอลการส่งบอลผิดจังหวะเนี่ยมันจะมีผลกับชีวิตเรามากเลยเกมนี้ต้องอาศัยความลื่นจริงๆ มา ทำไมเสียงเศร้าๆจังเลย มาแล้วฮะ โอ้โหครับ <laughs> วิ่งแบบดิจิตอล เฮ้ยมายิงโอ้โหพลาด คือมันไม่ลื่นอ่ะมันช้า ยิงระยะไกลแม่งไม่อ่ะโอ้โห อ่ะมาดูเกมที่มันกราฟิกกลางๆบ้างอย่างมิวเงี้ยเดี๋ยวให้ดูการใช้ skill นะครับเดี๋ยวซูมออก เห็นปะคือมันเล่นได้ครับเกมกราฟิกกลางๆเงี้ย อือฮึ เห็นปะมันก็เล่นได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อไปเล่นเกมออนไลน์เกมกราฟิกกลางๆเนี่ยผมว่ามันก็ใช้ได้นะมันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับเรื่องเกมเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับเรื่องเกมเพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะมันเล่นเกมหนักๆไม่ได้ ก็ตามนี้ครับมาดูในฝั่งของกล้องกันบ้างนะโอ้โห ยัง กล้องเนี่ยเอาไหนกล้องหน้าก่อนแล้วกัน กล้องหน้าความละเอียด2ล้านนะครับ f 2.2 ซึ่งถ่ายดีดีนะ งานวิดีโอเนี่ย ครับเดี๋ยวให้ดูงานวิดีโอ ดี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 โอ้โหลื่นปื๊ดไงงานวิดีโอลื่นมากครับเก็บเสียงดีมากถึงมากที่สุด <laughs> คืองานวิดีโอเนี่ยอาจจะข้ามไปเลยก็ได้สำหรับ Samsung เนี่ยตัวต่ำตัวสูงเนี่ยงานวิดีโอดีทุกตัวนะครับมีโหมดถ่ายหน้าตัวเองนะครับก็คือมันจะมีให้ปรับตรงนี้ปรับพวกเซลฟี่เงี้ยปรับระดับการเกลี่ยหน้าแท็บปกติเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องกล้องกันไม่รู้เป็นอะไรนะฮะมี Samsung Apple 2 แบรนด์ที่ผมเจอมาที่ทำแท็บมาแล้วกล้องสวยมากแล้วก็มีโหมด night แล้วก็โหมดเสียงและช็อตประมาณนี้โหมดน้อยแต่ว่า 100% นะครับความละเอียดวิดีโอกล้องหน้า HD โอเคประมาณนี้สำหรับกล้องหน้าเดี๋ยวก็จะขึ้นภาพมาให้นะครับภาพในเว็บก็มีสามารถที่จะไปดูกันได้ก็ดีครับกล้องหน้าของ2ล้านเนี่ยถือว่าดีเลยนะกล้องหลังกันบ้างกล้องหลัง8ล้านพิกเซล f 1.9 ครับใกล้สุดเนี่ยประมาณ10เซนคุณภาพที่ได้เนี่ยแตกต่างจากแท็บทั่วไปโดยสิ้นเชิงอารมณ์เหมือนคุณเอากล้องหลังสมาร์ทโฟนมาใส่ประมาณนั้นโหมดเนี่ยโหมด Pro ยังมีเลยเนี่ยมีโหมด Pro พาโนรามาถ่ายต่อเนื่อง HDR กลางคืนหน้าสวยกีฬาเสียงและช็อตไอโหมด Pro เนี่ยให้มาก็ปรับอะไรไม่ค่อยได้นะครับปรับ white balance ปรับ ISO ปรับชดเชยแสงแค่นี้แต่มีก็ดีนะครับสำหรับคนที่จะหยิบไปถ่ายจริงจังแต่ว่ามันน้อย คุณจะแบกแท็บหนักขนาดนี้ไปถ่ายรูปปะล่ะผมว่าไม่มีแต่เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายลานอะไรเงี้ยได้หรือว่าบางสถานการณ์ที่เราอาจจะออกไปทำงานแล้วหัวหน้าบอกเอ้ยเนี่ยนายถ่ายไอ้พอยต์มาให้ผมหน่อยสิเขาบรรยายกันเรื่องอะไรเนี่ยคุณไปจริงหรือเปล่าคุณก็ยกแท็บถ่ายไม่ต้องใช้มือถือถ่ายคือมันหลายขั้นตอนใช้แท็บถ่ายได้เพราะแท็บกล้องมันก็ดีพออยู่แล้วที่จะถ่ายรายงานสถานการณ์หรือว่าถ่ายหน้าหนังสือหน้าหนึ่งเอามาอ่านที่บ้านอะไรเงี้ยบางทีเพื่อนทำสรุปไว้อ่ะเอ้ยนายเราขอถ่ายสรุปนายหน่อยดิอ่ะแล้วก็เอากล้องเนี่ยถ่ายเลยโดยปกติแล้วแท็บเล็ตที่เราจะไว้วางใจกล้องได้คือ Apple กับ Samsung นอกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกล้องมันจะไม่สวยใช้งานใช้การบางทียัด Spec มา5ล้าน10ล้านเงี้ยมันก็ไม่ได้อะมันก็ถ่ายจริงจังไม่ได้แต่พวกนี้ถ่ายจริงจังได้ยิ่งของ iPad เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะอวยกล้อง iPad เนี่ยดีมากครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำกล้องติดแท็บมาได้ดีหลังๆก็คงมาตรฐานเหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับดีเลยนะถ้าเทียบกับแท็บทั่วไปกล้องเนี่ยผมให้อยู่ประมาณสัก Galaxy J5 โดยประมาณนะโดยประมาณผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเซ็นเซอร์ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าโดยประมาณอยู่ประมาณนั้นให้10เต็ม10สำหรับกล้องนะเพราะว่าทั้งงานวิดีโอทั้งงานภาพนิ่งเนี่ยมันดีมากๆแล้วคุณอย่าลืมว่ามันอยู่ในแท็บด้วยซึ่งตั้งแต่จับแท็บมาเนี่ยโอ้โหหายากมากที่แท็บมันจะมีกล้องดีมาให้เนี่ยก็เราก็เลยชอบนะจ๊ะ Facebook พวกอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้อง test นะผมว่ามันยังไงมันก็ลื่นอยู่แล้วแต่ว่าอ่ะทำให้ดูหน่อยแล้วกัน อุ้ยเจแพมนี่ฮะลื่นปี๊ดอ่ะสลับไป Messenger ดูนะครับสลับไป one two go ปุ๊บ ก็มี รีนิดหน่อยนะฮะปุ๊บมาเลยนะครับเร็วดีครับตอบตรงตอบแชทอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ Facebook นะอย่างเป็นพวก Messenger เปิด Messenger มาแล้วเราเปิด Multi Window เล่น YouTube ไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็คือมันจะทำได้พร้อมกันแล้วมันไม่กระตุกไม่แหลกด้วยซึ่งผมชอบมากนะครับผมชอบมันดีกับชีวิตมันง่ายเราบางทีเราอาจจะตอบแชทกิ๊กแล้วก็เราก็ดูวิดีโอการเรียนการสอนเราไปหรือว่าฟังเพลงก็ได้อะไปฟังเพลงกันเถอะ เพลงนี้ชอบมาก
แบบทำเอาไปฝันต่อให้จินตนา
เสียงดีมากอะ เบสไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่จะเป็นกลางกับแหลมซะมากกว่าเหมาะกับการที่จะดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเบสมากมายนัก นะครับในฝั่งของพวกโซเชียลเนี่ยแล้วก็ ฝั่งของการดูหนังฟังเพลงเนี่ยยังไงมันก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับยิ่งจอความละเอียด 10.1 นิ้วเนี่ยคุณเอาไปดูหนังเนี่ยโอ้โหไม่ต่างกับดูในโน้ตบุ๊กเลยนะครับฟินมากดีกว่าดูในจอสมาร์ทโฟนงี้ด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่ชมไปตอนแรกนะครับว่า GPS เนี่ยดีมากนะฮะสามารถใช้นำทางนำการได้แบบจริงๆจังๆเลยอย่าเพิ่งเชื่อ ไปดูกันก่อนนะครับกดปึ๊บเปิดมาชึบ รอครับ รอครับมาแล้วครับ14ครับ 11 15ครับ ไง จับตอนนี้เนี่ย ของอเมริกาของญี่ปุ่นของอะไรเงี้ยมาครบเลยนะครับแล้ววันก่อนที่ test เนี่ยน่าจะมีของเกาหลีโผล่มาด้วย ซึ่ง เนี่ยมาแล้วของเกาหลี แล้วดูความแรงครับ โอ้ เรือเอาไปเลยขึ้นเขาลงห้วยเอาไปเลยแต่อย่างหนึ่งที่เหมือนตระกูล J ก็คือไม่มีเข็มทิศนะฮะไหนๆจะทำแล้วใส่มาให้หน่อยสักตัวก็ดีนะดูความแม่นยำครับโอ้โห สุดยอด เอาไปตามตัวเมียได้เลยเมียหนีไปเที่ยวอย่างเงี้ย เจอกันอะไรประมาณนี้ GPS เนี่ยสามารถที่จะใช้นำทางนำการได้แบบจริงจังจริงจังนะย้ำคำว่าจริงจังอีกรอบคือใช้จริงจังได้เลย สำหรับคนที่จะขึ้นเขาลงห้วยไปป่าไปเขาลำเนาไพรเชิญตัวนี้เลยแหละแท็บที่เอาไปเป็นเขาเรียกว่า GPS นำทางได้เพราะว่ามันใส่ซิมได้สุดท้ายคงเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ย 7,300 มิลลิแอมถามว่าอึดไหมอึดครับอยู่วันหนึ่งเนี่ยเหลือผมกลับมาจากไปทำงานหรือว่ากลับมาจากการเรียนเนี่ยที่ผ่านมาแบตมันยังเหลือเยอะมากนะครับเหลืออยู่ประมาณสัก 50-60% คือเหลือเกินครึ่งอ่ะโดยทั่วไปแล้วนะถ้าเกิดว่าใช้งานในฝั่งของ S Pen หรือว่าถ้าเกิดวันไหนผมไม่ได้หยิบมือถือไปนะครับผมก็จะเอาแค่ซิมแล้วก็ไปเสียบซิมใช้ 4G ในนี้เปิดตอบเมลตอบเพจอะไรเงี้ยก็จะเหลือกลับมาถึงที่พักประมาณสัก 20-30% คือมันอึดอะมันอึดมากคุณเอาไปใช้วันหนึ่งเนี่ยอ่ะเอาไม่ต้องแบบใช้งานแบบผมก็ได้ใช้งานแบบคนทั่วไปที่เล่นโซเชียลหนักๆเนี่ยวันหนึ่งนะครับพอ เหลือๆเลย2วันผมชาร์จครั้งหนึ่งเพราะว่าผมใช้งาน S Pen เป็นหลักมันคงไม่กินแบตเยอะเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นคนที่ ใช้งานหนักก็ชาร์จวันละครั้งแต่ว่าแนะนำให้ชาร์จวันละครั้งเลยนะเผื่อบางวันเนี่ยคุณอาจจะวันนี้อาจจะใช้น้อยวันต่อไปคุณอาจจะใช้เยอะแบตจะได้ไม่หมดนะครับเวลาชาร์จก็นานหน่อยนะฮะที่ชาร์จเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เพราะเราได้มาแค่เครื่องนะฮะก็รีวิวกันตามนี้มีอะไรแล้วก็รีวิวไอ้นั่นแหละนะคะประมาณนี้ความร้อนก็ร้อนน้อยถึงน้อยมากครับแทบจะไม่ร้อนเลยเลยร้อนอยู่ตรงนี้นิดนึงมาสรุปกันบ้างอ่ะ จุดเด่นนะครับจุดเด่นก็คือจอเนี่ยขนาดใหญ่อย่างแรกจอใหญ่อย่างที่2จอสวยอย่างคนที่เข้าใจว่าจอ PLS มันอาจจะไม่สวยอาจจะกากกระหลงบงอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้ลองเข้าไปที่ศูนย์ Samsung บูธ Samsung หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่มีเครื่องให้คุณได้ลองเล่นเนี่ยลองไปสัมผัสดูนะครับขอเขาเปลี่ยน wallpaper ใหม่หรือว่าเพ่งกับมันสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกได้เลยว่าจอมันไม่ได้กากนะครับมุมมองก็ดีนะครับ touch screen ก็ปื๊ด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  screen tone ภาพเนี่ยมันจะต่างกันเพราะ panel มันต่างกันยิ่งมาอยู่ใกล้กับ AMOLED ซึ่ง AMOLED เนี่ยจอสีมันจะเข้มมากไอ้สีเข้มเนี่ยมันดูสวยใน shop แต่พอคุณใช้งานจริงเนี่ยมันจะแสบลูกตามากๆมันค่อนข้างที่จะ soft กับสายตาเรามากกว่าอย่างนั้นนะครับเข้าใจว่าวิศวกรเขาคงที่จะคำนวณเรื่องนี้มาแล้วแหละนะแต่ที่2คือ ROM ดีมากครับ ROM เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีฟังก์ชันส่วนใหญ่ port มาจาก Galaxy Note 7 ก็คือคล้ายๆกันนะครับอย่าง Samsung Note เนี่ยผมชอบมากชอบมากๆถึงมากที่สุดเลยมันใช้งานง่ายแล้วก็มันใช้งานได้จริงอ่ะไอ้ Note เนี่ยคุณจะเพิ่มเป็นเสียงเป็นภาพหรือจะจดหรือจะพิมพ์ได้หมดครบทุกสถานการณ์บางทีอาจารย์พูดไวคุณจดไม่ทันคุณก็ให้มัน save ไปเป็นเสียงซะจบ อะไรประมาณนี้นะครับก็มันก็เลยชอบอ่ะก็เลยชอบแนะนำพยายามแนะนำคนที่ได้ใช้ปากกาเยอะๆเนี่ยซื้อเถอะครับผมว่าคุณจะไม่ผิดหวังเลยตอนนี้เนี่ยผมแทบจะไม่พกสมุดไปมหาลัยเลยนะผมเอาแค่แท็บตัวเดียวเงี้ยปกติผมจะเอาสมุดไปแล้วก็ถ้าเกิดจดอะไรที่มันเยอะๆผมก็จะใช้ Galaxy Note ของผมเนี่ยจดแทนแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดมีไอ้นี่นะไม่ต้องใช้เลยสมุดลดการตัดต้นไม้ด้วย อันที่3คือแบตอึดครับแบตอึดมากนะฮะวันหนึ่งใช้งานเหลือๆสบายๆนะครับแต่ว่าชาร์จช้าไปหน่อยเพราะว่าแบตมันเยอะไงจุดแข็งจุดที่4ก็คือรองรับการใช้งาน 4G แล้วก็ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้ซึ่งน้อยมากนะฮะอย่าหายากที่มันจะมีที่ใส่ซิมแล้วก็ที่ใส่ micro SD card เนี่ยไอ้นี่หายากแล้วนะหายากกว่าคือไอ้ที่ใส่ได้เนี่ยมันจะโทรได้หรือเปล่านะมีไม่กี่แบรนด์นะครับS Pen ครับปรับปรุงจาก GalaxyTab 10.1 ตัวเก่าเนี่ยเยอะมากนะฮะเหมือนไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับคนที่มี 10.1 ตัวเก่าและอยากเปลี่ยน ผมว่าคุณถ้าเกิดคุณเปลี่ยนคุณจะไม่เสียใจแท็บ A 2016 ตัวใหม่มาเนี่ย S Pen เขาพัฒนาขึ้นเยอะมาก S Pen จะเป็นอย่างนี้กันหมดเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องร้อนน้อยมาก แล้วก็ GPS เนี่ยนำทางนำการได้จริงเอาไปเลยนะครับใส่ใครที่จะพกติดรถไว้หรือว่าพกไปแบบใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายอ่ะผมว่ามันในราคา 12,900 เนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ามากๆที่คุณจะซื้อไปใช้งานทั่วไป ทั่วไปของผมนี่คือครอบคลุมทุกอย่างทั่วไปทำได้ทุกอย่างที่แท็บทั่วไปควรจะทำได้ยกเว้นเล่นเกมแค่นั้นเองนะฮะซึ่งนี่แหละคือจุดพิจารณานะครับจุดพิจารณานอกจากที่มันเล่นเกมกราฟิกสูงๆไม่ได้แล้วเนี่ยคือตัวเครื่องมีน้ำหนักเยอะไปหน่อยนะฮะก็พอๆกับ iPad อะแหละเพอๆผมว่าเบากว่านะบอกไว้สำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักเพราะว่ามันหนัก 525 กรัมก็ถือว่าใช้ได้อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะพลาดก็คือปากกาเนี่ยถ้าเกิดคุณใส่เคสมันจะเอาออกยากไปนิดนึงคุณจะต้องเปิดไอ้นี่แล้วก็ดึงไอ้นี่แล้วมันต้องแงะซึ่งผมไม่ชอบเลยไอ้แงะแงะเนี่ยผมชอบแบบที่กดปึ๊กๆแล้วออกมาอะไรประมาณนั้นกดปึ๊กออกมาอย่าง Galaxy Note 5 Note 7เนี่ยมันจะเพิ่มความหล่อเข้าไปอีกหนึ่งระดับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบเคลียร์เอากันแล้วแต่นะ มีอะไรเนี่ยผมจะเพิ่มให้ในเว็บนะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ในเว็บก็จะมีรีวิวแยกนะครับสำหรับ Galaxy เนี่ยก็จะเป็นพวกการใช้ S Pen ให้คุ้มค่าการรีวิวแบบละเอียดกว่านี้นะฮะเพราะว่าใน YouTube มันต้องทำให้มันกระชับที่สุดแล้วก็ใน part ของงานรูปถ่ายก็จะอยู่ในนั้นหมดมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มให้ในเว็บนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก Subscribe Channel กันด้วยมีอะไรก็คุยกันได้พี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ